ฟังธรรมเล็กน้อย นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อภิวันทนาน้อมพระจอมไตรล้ำค่า พระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐม อภิวาทกราบก้มพระธรรมทรงผ่องใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นหน้าบุญล้นพระสังโฆองค์เอกวันธนานบไหวขมาก้มกราบการ ขอการครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรกล่าวสิ่งละอันพันละน้อย มุนินทวัฒนัมโพชา คัพภาสัมภวะสุนทรี สารนังปานินังวานีไมหังปีนายตังมะนัง ขอพระสัทธรรมนำภายในห่วงแห่งปงกฎ คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย จงกระทำใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่ม ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ ญาติโยมเมื่อสุขุสุคน นี่ก็ เป็น วาระอีกโอกาสหนึ่งที่เรายังพอจะ มีลมหายใจยังมีเหื่อแห่งกำลัง ยังมีชีวิตอยู่ ก็มาร่วมกันเจริญกุศล ให้ยิ่งๆขึ้นไป เพราะว่าที่เพิ่งของพวกเราเว้นเสียจากกุศลบ่มี เว้นเสียจากกุศลบ่มีเลย มื้อนี้ก็จะนำ เรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง เล่าเรื่องราว มื้อนี้จะเล่าเรื่องพญานาค เล่าเรื่องพญานาคให้ฟัง พวกเรารู้กันดีเรื่องเกี่ยวกับพญานาคแม่นบ่ พญานาคก็เป็น สัตว์เลื้อยคลานประเภทหนึ่ง เป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทหนึ่ง ถามว่ามีอยู่จริงบ่พญานาค ก็ตอบว่ามีอยู่จริง อยู่ในพระไตรปิฎก ในสังยุตตนิกายคันธวารวรรค พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องของนาคไว้สี่ประเภท พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย นาคสี่ประเภทนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่ประเภทมีอย่างใด หนึ่ง นาคที่เป็นอันดชะ สอง นาคที่เป็นชราพุชะ สาม นาคที่เป็นสังเสทชะ และก็สี่ นาคที่เป็นอุปปาติกะ นาคสี่ประเภทนี่แหละมีปรากฏอยู่ในโลก พระองค์บอกว่ามีมีนาคอยู่สี่ประเภท นาคสี่ประเภทนี้คือหนึ่งอันดาชะ อันดาชะแปลว่านาคที่เกิดในไข่ พวกงูทั้งหลายที่เกิดในไข่เป็นปะ เกิดในไข่ก็มีเป็นปะ สอง ชราภูชะ นาคที่เป็นชราภูชะก็คือนาคที่เกิด เกิดในครรภ์เกิดจากท้องเลยเป็นโตเลยนะ สามนาคที่เป็นสังเสทชะ ในนาคที่เกิดมาบ่ได้มีมารดาให้กำเนิด เกิดมาจากของ มักมมเปื้อนเปื้อทั้งหลาย เอิ้นว่าสังเสทชะ สี่เด อุปปาติกะ แปลว่า พดใหญ่ขึ้นเลย เกิดและใหญ่ขึ้นเลยเป็นโตเลยเนาะ สรุปแล้วนาคจึงมีอยู่สี่ประเภทนี้ นาคนี้มีอยู่สี่ประเภทนี้ เฮาฮู้แล้วบัดนี้ บางคนบอกโอ้ยนาคบ่มีดอกตีเขาว่างูจริงนาคก็คืองูงูก็คือนาค แต่ว่ามีหลายตระกูล เนาะ ในพระสูตรเขาว่าหลายๆนะวิรูปักขะเห็นปะ วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมพวกนี้เอราปะทะ พวกนั้นนะ มีอยู่สี่ตระกูลเนาะ แต่ว่า สี่ตระกูลนั่นก็มีสี่ประเภท นะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นในสมัยก่อนนะ ชาวบ้านชาวเมืองเขา อึดอยาก เขาก็เลยต้องไปกินงู เนาะ พระภิกขุก็เลยไปกินงูนำที่บัดนี้เขาเอา สิ้นงูมาถวายพระ พระก็ไปกิน นาคมันก็เลยโกรธเคืองบ่พอใจนะ โกรธเคืองบ่พอใจ ก็เลยที่ฆ่าฮอดพระภิกขุทิ่มพุ่นแหละ ได้นำเรื่องนั้นไปขาบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงรับทราบ พระเจ้าก็ห้ามบ่ให้กิน บ่ให้กินงู เนาะองค์ใดสันสิ้นงู เป็นอาบัติทุกกฎ นะ เห็นบ่ งูกับนาคมันบ่ได้อันบ่เป็นคนละอันกันเห็นบ่ ไปกินงูพญานาคเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ ขอบ่ให้พระภิกขุกินเพราะหยังเพราะนาคที่บ่มีศรัทธาก็มีอยู่เพิ่นว่า นาคมีศรัทธาก็มีเด้นาคบ่มีศรัทธาก็มี นาคที่มีศรัทธาก็ดีไปเขาก็บ่ทำให้ภิกขุดอก แต่สำหรับนาคหรืองูที่บ่มีศรัทธาเขาก็จะทำให้ภิกขุได้ก็ขอให้พระสงฆ์ข้าเจ้านี่บ่กินงู บ่ได้เกี่ยวกับญาติโยมเนาะ บ้านเฮาเราเข้าใจว่าญาติโยมบ่กินงูบ่ได้แหละบ่แม่น มีแต่พระภิกขุนั่นแหละกินงูแล้วเป็นอาบัติทุกกฎ เพราะท่านงูก็คือพญานาค แต่ว่าพญานาคบางตนเขามีอิทธิฤทธิ์ เอิ้นว่าวิปากาฤทธิ์ของเขาเขาสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ อย่างเช่นในสมัยพุทธกาล มีพญานาคตนหนึ่งได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็คิดว่าเฮ็ดจังได๋น้อเฮาจังสิพ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานนี่นะ เพราะพญานาคก็คือสัตว์เดรัจฉาน ก็เป็นประเภทเดียวกันกับหมูเห็ดเป็ดไก่นั่นแหละ พวกงูนั่นแหละ เนาะ พญานาคตัวนี้ก็เลยคิดในใจว่าเขาจะบวชดีกว่า เมื่อคิดในใจเช่นนั้นแล้วก็ปลอมตัวเป็นมนุษย์ ไปขอบวช เมื่อมีการขอบวชก็มีการอุปสมบทให้จบดีได้ ปกติของนาคนี่นะ หากเขานอนหลับแล้วเขาจะกลายร่างเป็น พญานาคคือเก่า เนาะ จะกลายร่างเป็นพญานาคคือเก่า ตอนเขาลอกคราบ ตอนตาย ตอนเกิด ตอนสืบพันธุ์กับนางนาคนำกัน และก็ตอนนอนหลับ เขาจะมีรูปร่างกายเป็นนาค เป็นงู เช่นเดียวกันพระภิกขุที่เป็นนาคนี่แหละก็พยายามแต่ละมื้อนี่นะ แล้วก็บ่นอน ย่านหมู่เห็นว่าตัวเองเป็นงู ก็ปล่อยให้หมู่ตื่นมาตีสองตีสามแล้วหมู่ออกไป เดินจงกรม ตัวเองยังค่อยมาเฮ็ด อันนอนไปเนี่ยจังกับหลับ ที่นี่หลายมื้อหลายเว้นเนี่ยมันก็ง่วงติเนาะ หมู่ก็ออกไปคือเก่านี่แหละ ออกไปเดินจงกรมแล้วตื่นมาตีหนึ่งตีสองแล้ว เดินจงกรมแต่ว่าลืมเครื่อง พระนาคพระนี่ก็เลย คิดว่าหมู่สิบ่มาแล้วแหละ นอนซะ นอนหลับ พอนอนหลับร่างกายก็กลายเป็นงูเนาะ ภิกขุองค์นั้นลืมเครื่องอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าไปเปิดประตูเห็น เห็นงูตัวบักใหญ่อะ คดเต็มห้องกันเลย ก็เลยฮ้องขึ้นเสียงดัง พวกภิกขุทั้งหลายผู้อยู่บริเวณใกล้ในวัดนั้นก็ได้ยินก็พากันมาเบิ่งแล้ว พอพากันมาเบิ่ง ก็เห็นอาการนั้น เนาะ ก็เลยนำเรื่องราวนั้นไปคาบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงรับทราบ พระองค์ก็เลยสอบถาม สอบถามเรื่องราวเป็นจั่งใดมาจั่งใด ก็ฮู้ว่าโอ้นาคตัวนี้มีศรัทธาในพระศาสนา ก็เลยขอบวช พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับนาคนั้นว่าเจ้านี่นะบ่งอกงามในศาสนาดอก คำว่าบ่งอกงามในศาสนาคือบ่สามารถที่จะเจริญมรรคผลนิพพานได้ในชาตินี้นะ ให้เจ้าเจ้ากลับไปและรักษาศีลอุโบสถเด้อ และเจ้าจะพ้นจากอัตภาพความเป็นนาคนั้น เนาะ และก็ตรัสห้ามภิกขุทั้งหลายว่าบ่ให้นาคอุปสมบท บ่ให้บวชแก่นาค องค์ใดให้บวชก็เป็นอาบัติทุกกฎไป เพราะฉะนั้น พญานาคจึงมีอยู่จริง เนาะ นาคที่เขามีฤทธิ์ถึงขั้นแปลงกายเป็นมนุษย์ได้มีบ่มี เขามีฤทธิ์สามารถบันดาลอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นได้บ่ได้ มีแก้วมณีที่เฮ็ดสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งเงินคำกำแก้วให้เกิดขึ้นได้ เขามีฤทธิ์ของเขาเอิ้นว่าวิปากฤทธิ์ของเขา เนาะ ทีนี้พญานาคทั้งสี่ประเภทนี่นะ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสแบบนี้แล้วภิกขุทั้งหลายก็เลยไปคาบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม่นหยังข้าน้อยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลเมื่อตายไปแล้วไปเกิดเป็นนาคประเภทอันทชะแด ชราภุชะแดสังเสทชะแดและโอปปาติกะหรืออุปปาติกะนี่แด แม่นหยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปเกิดเป็นนาคนั้น อยากรู้ว่า แม่นหยังเป็นเหตุเป็นปัจจัย พระพุทธเจ้าเลยตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย นาคบางตนในโลกนี้นี่นะ หรือว่าบุคคลบางคนในโลกนี้นะเขาเฮ็ดกรรมทั้งสองอย่าง ไม่อย่างกรรมทั้งสองอย่าง ทั้งกรรมดีทั้งกรรมชั่วละคนกันไปคือพวกเฮานี่นะ พวกเฮาบ่ได้คิดดีตลอด แม่นบ่แม่ออกมีคิดดีตลอดบ่ บ่ บางครั้งก็คิดดีบางครั้งก็คิดชั่วแม่นบ่ บางครั้งก็ความโลภเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นความหลงเกิดขึ้นความอิจฉาริษยาบังเบียดขี้คร้านมักง่ายเกิดขึ้นก็มี บางครั้งก็โอ้ยศรัทธาประสาทธรรมมันเกิดขึ้นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เนาะแม่นบ่ บางครั้งก็เว้าดีบางครั้งก็เว้า บ่ดีบางครั้งก็ด่าก็ว่าก็ตัวก็ต้มก็ซอก็เสียดหมู่กะหยาบกะคายคำเว้านี่นะ บางครั้งก็เป็นคำคำเว้าที่ดีที่งามนั่นแหละ แม้แต่การกระทำทางกายคือกันแม่นบ่ บางเทื่อก็ เป็นกายกรรมที่งดงามบางเทื่อก็บ่งดงาม พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าบุคคลบางคนนี่นะหรือว่านาคบางตนนี่นะ เฮ็ด กรรมทั้งสองอย่างนี้ เขาได้ยินได้ฟังว่า ในนาคที่เป็นอันดาชะก็ตามชราภุชะก็ตามสังเสทชะก็ตามอุปปาติกะก็ตาม เป็นผู้มี อายุยืน มีผิวรรณะงดงามมีความสุขหลาย เขาได้ยินเนาะ โอ้พญานาคนี่เขาผู้งามได้ ตอนที่เขาแปลงกายเป็นมนุษย์ได้หรอนะ เขาผู้งามได้ เขามีอายุยืนได้ และมีความสุขหลายเลย ก็เลยอยากเป็น แล้วก็คิดว่าจังใดเนาะหลังจากตายแล้วขอให้ข้าพเจ้าจงไปเกิดเป็น นาคในตระกูลอันดชะสราภุชะสังเสทชะหรืออุปปาติกะเถิด ภิกขุทั้งหลายหลังจากแตกกายทำลายแล้วเขายอมเข้าถึงความเป็น สหายของ นาคอันดาชะแด สราภุชะแดสังเสทชะแดและอุปปาติกะแด นี่แหละเหตุปัจจัยที่เป็นเหตุให้ บุคคลไปเกิดเป็นเป็นนาค บางคนเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสสูตรอื่นอีกว่าภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ได้ยินได้ฟังมาว่า นาคนั้นเป็นสัตว์ที่มีอายุยืน มีวรรณะงดงาม มีความสุขหลาย เขา เลยคิดว่าจังใดหนอ หลังจากแตกกายทำลายแล้วข้าพเจ้าจะเข้าถึงความเป็นสหายของ นาคตระกูล อันดะชะสราภุชะสังสีทัสสะและอุปาปาติกะ เมื่อคิดแบบนี้แล้วเขาเลยให้ทานคือ ให้ข้าวให้น้ำผ้าผ่อนทอนสบายหยวดยานพาหนะ มาลาดอกไม้เครื่องลูบไล้ของหอม ให้ที่อยู่ที่อาศัย ให้ที่นอนและให้ประทีปโคมไฟเป็นทานแก่สมณะทั้งหลาย หลังจากแตกกายทำลายแล้วเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาค ที่เป็นอันดะชะเดสลาภุชะเดสังเสทัสสะเดและโอปปาติกะเดเห็นบ่ เพราะฉะนั้นเฮ็ดบุญและปรารถนาไปเป็นมันก็ได้ไปเป็นคือกัน ความจริงแล้วความเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่นะ แค่บาปอกุศลมันส่งผลมันก็ต้องไป ไปเป็นแม่นบ่ แต่บางคนบ่แม่นนะ ต้องปรารถนาไปเป็นเพราะอยากจะเป็น อยากจะเป็นพญานาคอยากเป็นบ่ ไม่ออกมีอยากเป็นพญานาคบ่ เออคนลาวละมักพญานาคเลย มักพญานาคแล้วโอ้ยขอเป็นลูกเป็นหลานพญานาคว่าซั่นเอิ้นพญานาคว่าพ่อปู่นี่แม่ย่านั่น เออเป็นปู่เป็นย่าของพวกเพิ่นพวกเพิ่นคิดว่านะครับพวกเพิ่นนี่เป็นลูกเป็นหลาน ความจริงในสังสารวัฏอันนี้เนี่ยเพิ่นเว้าแบบนี้ผิดบ่ก็บ่ผิดดอกเนาะ ในสังสารวัฏอันนี้นี่บุคคลจะบ่เคยเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันนี่มันบ่มี นะ แต่ว่า ความเข้าใจของพวกเฮาเนี่ยพวกเฮานี่เห็นว่าเออนาคนี่นะเขามีฤทธิ์ได้ เขามีอิทธานุภาพสามารถบันดาลเข้าน้ำซ้ำปลาเงินคำกำแก้วได้เลยเขาเลยอยากไปเป็นนาคทั้งๆที่มันเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานได้ บ่สามารถจะบรรลุธรรมอีหยังได้เลย เนาะ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังบ่ให้บวชซ้ำในศาสนานี้ ให้ไปรักษาแค่อุโบสถอยู่ในภพภูมิของพระเจ้าพุทธ พวกเขากับ คิดว่านาคนี่เป็น เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เมื่อคิดจะเป็นสัตว์ที่ประเสริฐแล้วก็อยากเป็นลูกเป็นหลานเขาคือน้อมใจไปในการเป็นตายไปแล้วจะไปเป็นอย่างไร เฮ็ดบุญบักดีๆเป็นเจ้าภาพกฐิน เป็นเจ้าภาพผ้าป่า รักษาศีลอุโบสถแต่ว่าตายไปแล้วไปเกิดเป็นเป็นงูไปเกิดพญานาค กะ ขาดทุนเนาะขาดทุนหลายเติบ แกก็ยังดีว่าเออไปเกิดเป็นพญานาคที่ตระกูลดีได้ เป็นพญานาคสั้นสูงได้กะจะ มีแนวบริโภคคบฉันที่ดีไปนำ แบบนี้ เฮาซุมื้อนี้นะอาตมามักเห็น ญาติโยมพากันไปขอขอนำพญานาคนั่นแหละ แม่ออกมีเคยไปบ่ เคยไปแท้ๆเลยแม่ออกมีเบิ่งทรงนี้ <laughs> ไปขอนำพญานาคว่าซั่นสาธุเด้อสาธุเด้อ พ่อปู่แม่ย่าเอ้ยลูกหลานมาแล้วเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นโพสต์ลงใน Facebook เนาะ ขอให้ซอยอุ้มสู้อยู่ทรงเด้อขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อมีเงินมีทองก็ว่าไปนะ อ่ะสมมุติซะ สมมุติว่า แม่ของพวกเฮานี่นะ เพิ่นเป็นคนมีเงินมีทองเป็นคนร่ำคนรวยพ่อแม่เฮานี่ พ่อแม่แท้ๆนี่แหละ และไม่ออกมีนี่ไปขอเขาเจ้าอยู่ดุๆ เขาเจ้าสิพอใจบ่ บ่บ่พอใจบ่เป็นที่พอใจของเขาดอกแม่นบ่ สมัยก่อน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วในอดีตกาลมีฤาษีสองพี่น้อง ฤาษีสองพี่น้องนี้ได้ ออกบวชแล้วอาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำคงคา ผู้อ้ายอาศัยอยู่ เหนือน้ำผู้น้องอาศัยอยู่ทางใต้น้ำก็หมายถึงว่าอยู่ทิศเหนือกับทิศใต้ ผู้หนึ่งก็อาจอยู่ห่างกันไปเป็น ห้าร้อยเมตรบ่เป็นกิโลนึงจังซี่นะ ตั้งอาสมศาลาอยู่ใกล้กันบ่อยากอยู่ใกล้กันย่านมาลมกันแล้วมันเจริญสมณธรรมบ่ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกขุทั้งหลายในครั้งนั้นแหละ ฤาษีผู้น้อง เจริญเมตตา เราเจริญเมตตาเลย เลยเป็นเหตุให้พญานาคมีความฮักใคร่ใยดีกับเรา โอ้เจริญเมตตาแล้วพญานาคก็ฮักเนี่ย ฮักได้จังได๋ล่ะคนมันฮักอ่ะ ก็ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาคด ตัวอ้อมคล้ายๆพระพุทธรูปของเฮาอยู่เทิงนี่นะ แล้วก็เอาพังพานไปกั้งอยู่เทิงหัวฤาษี ฤาษีผู้น้อยนั้น ภิกขุทั้งหลายพระพุทธเจ้าตรัสต่อว่า ฤาษีผู้น้องนั่นเกิดความย่านกลัวเลยเป็นเหตุให้เขาจอยผอมเหลืองโสมีเส้นเอ็นขึ้นสะพังตัวห่างไกล ย่านอ่ะย่านพญานาคอ่ะ เนาะ แต่พญานาคอันฮักบ่ได้มาเฮ็ดแท้ที่บ่ดีดอก แต่ย่าน หลังจากนั้นฤาษีผู้อ้ายมาเห็นน้องชายเป็นแนวนั้นแล้วก็เลยถามว่า เจ้าเป็นหยังจึงเป็นแบบนี้ น้องชายก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่ามีพญานาคขึ้นมาว่าซั่น ขึ้นมาแล้วก็มาโคตโตอ้อมจึงเป็นเจ็ดสั้นบนแล้วก็กั้งพังพานอยู่เหนือหัวนี้ ด้วยความย่านกลัวพญานาคนั่นก็เลยจอยผมโซอยู่แบบนี้ ขนาดว่าสละชีวิตเพื่อออกบวชแล้วได้ ยังย่านอยู่เลยยังย่านอยู่ คือพวกเขาคือกันนั่นแหละ นะ เมื่อเป็นเช่นนั้นอ้ายก็เลยถามว่าเจ้าบ่อยากให้พญานาคมาแม่นบ่ บ่อยากให้พญานาคมาบ่ ผู้น้องก็เลยบอกว่าแม่นแล้วว่าซั่นบ่อยากให้มา เราก็เลยถามว่าเจ้าเห็นอีหยังในโตของพญานาคนั้น เห็นแก้วมณีห้อยอยู่คอว่าซั่น พญานาคนี่เขาจะมีแก้วมณีห้อยอยู่คอของเขานี่ เมื่อเป็นเช่นนั้นแหละพระพุทธเจ้าก็เลยอันขออภัย ผู้อ้ายเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนั้นเด้อ ให้เจ้า ขอแก้วมณีนำพญานาคนั้น พญานาคนั้นจะบ่มาแน่นอน อ้ายบอกแล้วก็หนี เนาะ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าต่อไปว่าภิกขุทั้งหลาย ในเวลานั่นแหละ พญานาคนั่นขึ้นมาแล้ว คด อ้อมโตของฤาษีผู้นั้น ฤาษีผู้นั้นก็เลยเว้ากับพญานาคนั้นว่า ขอท่านจงให้แก้วมณีแก่เฮาเฮาจะได้แก้วมณี พญานาคนั้นเป็นยังไงล่ะมิดเลยอึ้งเลย หนีไปเนี่ย อ่ะบ่เว้าอย่างแล้วก็หนีลงน้ำ เมื่อต่อมาขึ้นมาอีกอะความฮักมันยังมีอยู่เนาะ ขึ้นมาอีกพอแต่ขึ้นเลยทาขึ้นมา ฤาษีก็เอิ้นใส่เลยยังมาบ่กันฮอดซ้ำ เจ้าจงให้แก้วมณีแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องการแก้วมณี พญานาคนั่นก็อึ้งอยู่ โอ้ภิกขุนี้เอิ้นว่าภิกขุความจริงแล้วก็ฤาษีนั่นแหละเนาะ ต้องการแก้วมณีเนาะว่าซั่น นี่บ่ว่าหยัง มื้อต่อมาวันนี้มื้อที่สามมากำลังโผล่หัวขึ้นจากน้ำ ยังบ่ทันได้ขึ้นจากน้ำซ้ำนะเอิ้นใส่เลยฤาษีนี่นะ เฮาต้องการแก้วมณีเจ้าจงให้แก้วมณีแก่เฮาแน่ เราทนบ่ไหว พญานาคทนบ่ไหวแล้วสามครั้งแล้วนี่นะเราขอนี่นะว่าซั่น สามครั้งแล้วเราขอก็เลยเอิ้นใส่เลย เจ้าเป็นคนมักมากเจ้าเป็นคนมักได้เป็นคนขี้ขอว่าซั่น แก้วมณีนี่นะบันดาลทุกอย่างเข้าน้ำซ้ำปลาอันเป็นทิพย์เกิดขึ้นจากแก้วมณีนี้ว่าซั่น ข้อยจะให้แก้วมณีแก่เจ้าได้จังไดเมื่อแก้วมณีนี่มันบันดาลสิ่งที่เป็นความสุขให้เกิดขึ้นแก่ข้อยนี่นะ เจ้านี่เป็นคนขี้ขอข้อยจะบ่มาอยู่บ่มาหาเจ้าในสำนักของเจ้าอีกต่อไปเลย พอเว้าสุดแล้วก็หนีพญานาคหนี เนาะ หลังจากนั้นก็จ้อยผอมโซแล้วบ่เนี่ยฤาษีจ้อยผอมโซเฮงกว่าเก่าเป็นหยังคิดฮอดพญานาค เห็นบ่ล่ะระวังเด้อพวกเฮานี่นะ เวลาเฮามีคนที่ฮู้จักกันลึงเคยกัน สนิทสนมกันนะ เหมือนกับเอ้ยเกิดความรำคาญบางครั้งแม่นบ่ หนีซะไปไสแล้วไปซะเฮ็ดหยังแล้วเฮ็ดซะบ่ต้องมาอยู่ใกล้ดอกสินะ เข้าไปแล้วเฮาจะรู้สึก นะระวังระวังตัวนี้เนาะ เดี๋ยวก็โอ้ยคิดฮอดเขาได้บ่นี่เข้าไปแล้วคือฤาษีตัวนี้แหละย้านย้านพญานาค เฮ็ดให้เขาหนีเพราะเขาหนีแล้วเขาก็บ่บ่มาอีกนี่เป็นเรื่องซื่อให้เฮาฮู้จังได๋เรื่องนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายเห็นบ่นี่ ความเป็นผู้มักขอนี่นะ บ่เป็นที่ฮักบ่เป็นที่พอใจแม้แก่สัตว์เดรัจฉาน บ่จำเป็นต้องกล่าวถึงบุคคลผู้เป็นมนุษย์เลยว่าซั่น เห็นบ่ ขอเขาหลายเขาก็หนีอันนี้ย่ำแต่ก็เอาคันมักเบงไปแล้วไปขอเขาอยู่สินะ เนาะไปขอเขาแล้วขอเขาอีกโอ้ยคันขออาตมาหลายปานอาตมาก็สิหนีหั้นแหละ บ่มักไอ้คนขี้ขอนี่เนาะตุ คันอาตมาไปขอคนอื่นใครอยู่ได้ ก็คือว่าเขาก็คือสิบ่มักคือกันนั่นแหละ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ตัดไว้แบบนี้และก็ตัดอีกว่าภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้วรัฐบาลกุลบุตรชื่อได้ว่าอาจารย์เล่าเรื่องของพระรัฐบาลให้ฟัง เนาะ รัฐบาลกุลบุตรนี่ออกบวชและเป็นพระอรหันต์เนาะพระพุทธเจ้าได้บอกว่าภิกขุทั้งหลายบิดาของท่านพระรัฐบาลได้กล่าวกับพระรัฐบาลว่า ลูกเอ๋ยคนเป็นอันมากบ่ได้ฮู้จักมักคุ้นกับพ่อเลยเขาก็ต่างมาขอกับพ่อหมด แต่ว่าเจ้านี่นะเป็นลูกของพ่อแท้ๆเป็นหยังเจ้าจึงบ่ขอพ่อเลย พ่อเหลือใจนะมีแต่คนอื่นมาขอ มาขอนั่นเองตัวเองตัวเองก็ให้แต่ลูกชายของตัวเองนี่คือบ่ขอเด้ มีบาทหน่วยเดียวนึงมีจีวรสามผืนเก่าๆล้อขอทานคนอื่นกินคือบ่ขอกับพ่อได้เจ้าอยากได้หยังคือบ่ขอ พระรัฐบาลบอกว่าจังได พระรัฐบาลบอกว่า พ่อเอ้ย เป็นธรรมดาว่าคนขอยอมบ่เป็นที่ฮักของผู้ถูกขอ อีกอย่างหนึ่งผู้ถูกขอเมื่อบ่ให้ก็ยอมบ่เป็นที่ฮักของผู้ขออีกนั่นแหละ ขอข้าพระเจ้าอย่าได้เป็นที่เกลียดชังของท่านเลย ข้อยบ่อยากให้เจ้าซังข้อยคันข้อยขอหลายแล้วเจ้าสิซังข้อย และคันข้อยไปขอเจ้าบ่ให้ข้อยก็สิซังเจ้า ขอให้ ข้อยอย่าได้เป็นที่เกลียดชังของเจ้าเลยข้อยบ่ขอแล้วดีแล้วเจ้าจึงบ่ได้ซังข้อย เพราะด้านการขอของพระภิกขุนี่ มีจำกัดเลย มีจำกัด จะไปขอมั่วซั่วบ่ได้ขอทุกเวลาบ่ได้เลย เนาะเฮ็ดจังไดล่ะ ต้องขอกับญาติพี่น้องญาติสายโลหิตเท่านั้น ขอนำผู้เป็นไผ่เป็นเคยมาจากตระกูลอื่นบ่ได้ ต้องขอ ขอก็ขอ ไปสั่งให้ซื้อนี่ซื้อนั่นบ่ได้อีกบอกได้แต่ว่าอยากได้อันนี้อยากได้อันนั้น และก็คนที่ปวารณาไว้ว่าเออจะได้อย่างให้บอกเด้อข้าน้อยสิจัดหาถวายเท่านั้น คนอื่นไปขอบ่ได้ขอคนอื่นบ่ได้เลย ขอได้มาก็เป็นนิสกีแด่ปาจิตตีแด่ทุกกฎแด่อย่างนี้ ต้องได้สละทิ่มเนี่ยพอบ่ได้ แต่ว่าการขอของพระสงฆ์ข้าเจ้านี่นะขอได้ตลอดเวลาคืออย่างบิณฑบาต บิณฑบาตก็บ่ได้ไปบอกนี่ค่อยขอได้ค่อยขอได้บ่คือในหนังกันพระพุทธเจ้าศาสดาโลกกันเด้บ่ได้ขอจังซั่นเด้ อันนั้นเขาเฮ็ดเอา เนาะการขอของพระภิกขุคือย่างไปแล้วก็ไปยืนนิ่งอยู่หน้าเฮือนเขานั่นแหละ ยืนโดนเกินไปก็บ่ได้ไปไวหลายก็บ่ได้พระพุทธเจ้าตรัสห้ามอีก ยืนอยู่พอประมาณอ่ะคันว่าสังเกตเบิ่งว่าเขาที่ใส่บ่ คันเขาบ่ใส่แล้วก็หนีบางคนยืนอยู่โดนอะไรเขาเหลือใจเขาอยากให้ บางคนนี่ไปยืนมืดเดียว เขาบ่ทัน เขาก็บ่ได้บุญ เนาะเฮ็ดจังซี่เขาพอใจใส่ก็ใส่พอใจให้ก็ให้บ่พอใจแล้วก็บ่ให้ นี่จึงเอิ้นว่าการขอแบบพระอริยะเอิ้นว่าอริยะประเพณี เนาะประเพณีของพระอริยะเจ้าคือการขอแบบนี้ไปขอมั่วซั่วบ่ได้ อยากได้อันนี้เด้อยากได้อันนั้นเด้บ่ได้เด้ ต้องเขาปวารณาให้ก่อนจึงสามารถขอได้ ป่านนั้นนะเขาก็ยังสั่งเด้ ไปขอเขาดุหลายนะ แต่บ่แม่นคนอยู่นี่นะก็บ่จักนี่ขอดุหลายละสั่งนี่นะ <laughs> ทำเป็นตัวทางไปเนาะ เป็นปกติไปนี่แหละนะเพราะฉะนั้นพญานาคมันก็บ่มัก มนุษย์ก็บ่มักกับการขอ เฮาเราไปขอแล้วขออีกปู่เอ้ยย่าเอ้ยลูกหลานมาแล้วเด้อ ให้บรรดาในถือหวยรวยเบอร์เด้อให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้ข้างเด้อนี่ พญานาคหนีหมดแล้ว บ่อยู่ดอก บ่อยู่นะ เพราะฉะนั้นพญานาคจึงมีอยู่จริงในโลกนี้ แต่ว่าพญานาคนั่นน่ะมันเป็นปฏิปักษ์กับพญาครุฑอีกในเตี้ย ถ้าเป็นปฏิปักษ์กับพญาครุฑพระพุทธเจ้าก็ตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลายพญาครุฑก็มีสี่ประเภทที่กันได้ คืออันดชะ สลาภูชะสังเสทชะและ อุปปาติกะ พวกที่เป็นอันดชะกะสามารถจับพวกอันดชะที่เป็นนาคนาคที่เป็นอันดชะไปกินได้ แต่บ่สามารถจับพวกชลาภูชะสังเสทชะ อุปปาติกะได้ พญานาคที่ มี ความปราณีตกับตัวเองตัวเองบ่สามารถที่จะไปจับเขาไปกินได้ พญาครุฑเป็นอันดาชะก็จับได้แต่อันดาชะบ่สามารถจับสลาภูชะสังเสทชะอันดาชะ โอปปาติกะได้ แต่ว่าพญานาคที่ เป็น สลาภูชะก็จับได้ทั้งอันดาชะจับได้ทั้งชลาภูชะนำกัน แต่บ่สามารถจับสังเสทชะและอุปปาติกะไปกินได้เห็นบ่ได้ แบบนี้เป็นต้น เขาจึงเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เนาะ เรื่องราวที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันมีปรากฏอยู่ในคุตตกนิกายชาดกแต่ว่ามื้อนี้อาจารย์อาจจะบ่ได้นำมาเว้าสู่ฟังเนาะ มีการไปจับกันกินอหย่างต่างๆนะ นี่เป็นเรื่องราวของพญานาค ที่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก และเหตุจังใดล่ะพญานาคจึงไปรักษาศีลอุโบสถ พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายไปถามพระพุทธเจ้านะว่าเป็นหยังกันน้อย พวกพญานาคจึงไปรักษาอุโบสถ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเรื่องราวให้ฟังว่าเพราะว่านาคบางตนในโลกนี้ เหตุกรรมทั้งสองอย่างเลยเป็นเหตุให้ไปเกิดเป็นนาค เมื่อไปเกิดเป็นนาคแล้วเกิดอึดอัดละอาในอัตภาพของตัวเอง ก็เลยมาคิดว่าเออย้อนเอาเหตุกรรมแบบนี้แบบนี้มาเนี่ยแหละเขาจึงมาเกิดเป็นนาค เอาละ เขาจะไปรักษาศีลอุโบสถ เพราะว่าเขาควรเฮ็ดกรรมดีด้วยกายวาจาใจ เมื่อเขารักษาศีลอุโบสถแล้วเฮ็ดกรรมดีด้วยกายวาจาใจแล้วเขาจะพ้นจากอัตภาพความเป็นนาคไปเกิดในสวรรค์ได้เขาจึงไปรักษาศีลอุโบสถ พอตอนนั้นพญานาคก็นิยมในการรักษาศีลอุโบสถได้ คือพวกเขาอยากลดศีลพวกเขา มีศีลแปดจะได้โอ้ยขอลดศีลห้าก่อนนะ สิไปไสล่ะ คิดฮอดบาร์บีคิวแล้ว <laughs> คิดฮอดห่านสิ้นดาดแล้ว <laughs> อยากจะลดแล้วอยากจะลดศีลลงมาแล้วเนี่ยบ่ได้เนาะ พญานาคเขานิยม นิยมรักษาศีลแปด นะ อันนี้ก็นำเรื่องราวของพญานาคมาเว้ามากล่าวสู่กันฟังว่าเออพญานาคมีปรากฏอยู่ในโลกแท้ มีอยู่จริง แต่ว่าพญานาคบางตนก็มีฤทธิ์หลายมีอานุภาพหลายสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้เหาะเหินเดินอากาศได้ก็มีแท้ พญานาคบางจำพวกก็คือพวกงูนี่แหละ ก็เป็นอาหารของพวกนกนูปูปีกไปแม่นบ่ ก็เป็นปกติแบบนี้ เป็นแค่สัตว์เดรัจฉานบ่สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้โดยประการทั้งปวงเลยเนาะ อารานามุนีกะขออนุโมทนานำกันแล้วกันเนาะในความตั้งใจอันดีงามของญาติโยมที่มาร่วมกันเจริญกุศล ก็นำเรื่องราวในพระไตรปิฎกมาเว้ามากล่าวสู่กันฟัง ขอให้ บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการกล่าวธรรมการฟังธรรมในครั้งนี้จงเป็นปัจจัยให้พวกเรา จงเป็นผู้มีสติมีปัญญาได้รู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ